กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำประชาชนเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกสันทัศน์ชำนาญเวชผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นวิทยากรสนับสนุนโครงการชุมชนยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร โดยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านโคกหินตั้ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ในวันเดียวกันพันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับส่วนราชการ นักเรียน และประชาชน ร่วมกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ โรงเรียนวราโพนุสรณ์ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ดำรงตนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส